สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Mister Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดต่อในหัวข้อ IPv6 นะครับ หรือ Internet Protocol version หก นั่นเองนะครับ IPv6 แบ่งเป็น สาม ประเภทนะครับ สาม type ก็คือจะแบ่งเป็น Unicast Multicast Anycast นะครับ เดี๋ยวก่อนอธิบาย IPv6 เนี่ย ผมขออธิบายคำศัพท์ทั้ง สาม คำนิดนึงก่อนนะครับนะครับ ครั้งก่อนผมพูดถึงการเขียนย่อ IPv6 ไปแล้วนะครับ และการ config ใน router Cisco เบื้องต้นว่าใช้ ไอ พี เซตยังไงนะครับ สนใจไปดูวิดีโอ IPv6 ตอนที่หนึ่งของผมได้ อ่ามาต่อนะครับนะครับผมอธิบายคำศัพท์นิดนึงนะคำว่า unicast นะครับ unicast นะครับ multicast นะครับ anycast แล้วก็ broadcast ด้วยนะครับเราเจอคำศัพท์ของว่า cast เนี่ยจริงๆจะมีคำอื่นอีกนะครับคำว่า cast นี่จะมีหลายประเภท ผมยกตัวอย่างเป็นสักสี่ตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น IP version หก IPv6 เนี่ยจะไม่มีการ broadcast และไม่มี IP broadcast นะครับ ส่วน IPv4 IP version สี่นะครับมี IP broadcast แต่ไม่มี IP anycast เห็นไหมครับ ทีนี้คำศัพท์สี่คำนี้ต่างกันยังไงนะครับ เราพูดถึงพฤติกรรมการคุยกันมากกว่านะครับ ว่าการคุยกันแบบ unicast คุยยังไงนะครับ เอาง่ายๆถ้าเป็น unicast เนี่ยเป็นการคุยกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะ ถ้ามีต้นทางนะครับ ต้นทางเป็น พี ซี เป็นคนเป็นอุปกรณ์เป็นฮาร์ดแวร์อะไรก็ได้นะครับ นี่คือต้นทางก็คือ source นะครับ กับปลายทางปลายทางเรียกว่า destination นะกันนะครับ destination คือปลายทางนะครับ ถ้าเป็นแบบ unicast เนี่ยคุยแบบเจาะจง สมมุติว่ามีอยู่ห้องหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งนะครับ ในห้องนั้นมีสักสิบคนนะครับ มีสักสิบนะครับ จะเป็นอุปกรณ์ก็ได้ ถ้าเป็นแบบ unicast หมายถึงว่าคุยแบบเจาะจงหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งการคุยกันส่วนใหญ่เนี่ยของแอปพลิเคชันโดยทั่วไปเป็นแบบ unicast นะครับ ก็คือคุยแบบเจาะจง อย่างเราเข้าเว็บไซต์นะครับแบบเจาะจงนะครับเข้าเว็บหนึ่งใช่ไหมครับนะครับนี่คือ unicast หนึ่งต่อหนึ่งซึ่งแอปพลิเคชันโดยทั่วไปเป็นการคุยหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นี่คือ unicast ทุกคนน่าจะเข้าใจ ก็คอนเซปต์เหมือนใน IP Public ทั่วไปครับ คุยกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งแบบเจาะจงเห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นแบบ multicast multicast เนี่ยเอาง่ายๆเป็นการคุยแบบกลุ่มนะครับ คนหนึ่งคุยกับหลายๆคนนะครับ one to many นะครับ แต่มีเงื่อนไขว่า many เนี่ยเป็นกลุ่มนะครับ คุยเป็นกลุ่มนะครับ หรือว่าคุยแบบเจาะจง เช่นสิบคนนี้เนี่ย เราสนใจคุยนะครับอาจสิบคนนี้อยู่ในห้องเดียวกันใช่ไหมครับอาจต้องการคุยกับสักห้าคน นะครับพร้อมๆกันห้าคน นะครับหรือยกตัวอย่างง่ายๆในห้องมีทั้งผู้ชายผู้หญิงใช่ไหม ต้องการส่งข้อมูลเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะครับห้าคนนี้นะครับอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่ม นะครับ เฉพาะห้าคนนะครับนี่คือเป็นแบบ multicast คุยเป็นกลุ่มตัวอย่างพวก multicast ก็เช่น พวกจานดาวเทียมเคเบิลทีวีใช่ไหมครับคนที่มีจานดาวเทียมหรือเคเบิลทีวีถึงจะดูได้นี่คือ multicast หรือบางทีตอนนี้มันก็มีแอปพลิเคชันบางอย่างดึงมาคุยเป็นกลุ่มเช่นในไลน์ใช่ไหมครับในไลน์กรุ๊ปใช่ไหมครับ นะครับนี่คือ multicast เหมือนกันคุยทีเดียวหลายคนเห็นนี่คือ multicast โอเคไหมครับ multicast น่าจะเข้าใจง่ายๆนะนะครับทีนี้ ถ้าเป็น broadcast อะ หมาย broadcast หมายความว่าผมพูดอย่างเงี้ยทุกคนได้ยินหมดเลยในห้องนะครับ one to many นะครับ อันนี้นี่นี่คือ all ไงนะ all คือทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดอย่างเช่นสิบคนก็ทั้งสิบคนนี้ได้ยินทั้งหมดเลยสิบคนชายหญิงได้ยินทั้งหมดนี่คือ broadcast broadcast ก็เช่นพวกฟรีทีวีอ่าในเห็นชัดใช่ไหมครับใครมีทีวีก็ดูได้หมดเลยฟรีทีวีใช่ไหมครับ นะครับทีนี้มาดู Anycast เนี่ย Anycast นี่เป็นอะไรที่สมัยใหม่หน่อย Anycast นี่คอนเซ็ปต์คล้ายๆ one to many เหมือนกัน นะครับ คล้ายๆคุยเป็นกลุ่มนะครับแต่คือ someone ในกลุ่มโอเคไหม someone ในกลุ่มนะนะครับ someone ในกลุ่ม นะครับสมมติว่าในกลุ่มนี้ มีห้าคนแต่ถ้า Anycast เนี่ยอาจจะคุยแค่บางคนในกลุ่มนะครับถ้าเปรียบเทียบอาจจะคุยสักสามคนในกลุ่มหรือว่าคนเดียวในกลุ่มเท่านั้นนะครับนี่คือ Anycast นะครับเช่นระบบ วี ไอ พี สมมติก็มีสมาชิก นะครับผู้ชายทั้งหมดมีห้าคนแต่คุยกับ เฉพาะคนที่เกิดวันจันทร์คนเดียวเท่านั้นอะไรประมาณนี้นี่คือ Anycast แค่บางคนในกลุ่มนะครับทีนี้ถ้าเป็น ไอ พี version หก ไอ พี วี ซิก เนี่ย พูดถึง ไอ พี วี ซิก กันนะ นะครับ ไอ พี วี ซิก จะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดว่า Anycast คือบางคนในกลุ่มนะนะครับแต่พอเป็น ไอ พี Anycast นะครับมาดูสไลด์เปรียบเทียบนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น ไอ พี Anycast ของ ไอ พี version หก นะครับจะมีเงื่อนไขสองบรรทัดนี้สำคัญมากเลย Multiple device share the same address หมายความว่าอุปกรณ์หลายตัวนะครับอาจจะสักสามตัวเนี่ยนะครับสามารถเซต ไอ พี version หก ตัวเดียวกันได้คือเลือก ไอ พี Anycast มาเซตนะครับ นะครับที่ความพิเศษแต่ตอนคุยเนี่ย one to nearest เห็นไหมครับ ตัวตัวซอสหรือว่าตัว พี ซี ของเราเนี่ยจะคุยกับตัวที่อัพอยู่ที่ใกล้ที่สุด นะครับเพราะฉะนั้น Anycast นี่เป็นอะไรที่สมัยใหม่มากคือมีความฉลาดมาก เซต ไอ พี ซ้ำกันได้อุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์สามตัวก็ได้สามตัวเซต ไอ พี Anycast เดียวกัน แต่ตัวเราเนี่ยจะคุยกับตัวที่อัพอยู่ที่ใกล้ที่สุดนะครับนี่ความพิเศษของ ไอ พี Anycast นะครับอ่ะอีกนิดนึงนะครับ Special Address ไอ พี ที่ควรจะจำได้นะครับก็จะมีเบอร์ที่เป็นศูนย์ทั้งหมด นะครับตัวนี้คอนเซปต์ เอาไว้ใช้เหมือนกับประกาศตัว routing อ่ะ routing คอนเซปต์แบบนี้กันนะ ปกติเราประกาศ default route ใช่ไหมครับนะครับ อีกหน้าหนึ่งแล้วกันนะครับประกาศ default route ถ้าเป็น ไอ พี version version สี่เนี่ยนะครับ เราก็พิมพ์อย่างนี้ ไอ พี route นะครับยังจำ default route ได้ใช่ไหม default route นะครับ อย่างเราตามด้วย ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นี่คือในเราเตอร์ในเราเตอร์นะครับเราเตอร์ Cisco นะ ก็ใส่เป็น gateway นะครับ gateway จะใส่เป็น IP next hop ก็ได้ คือ IP ของเราเตอร์ปลายทาง หรือใส่เป็น interface ก็ได้ แต่ถ้าเป็น IP version หก นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ double colon นะครับ ซึ่ง double colon ตัวนี้ เมื่อกี้ตรง special address นะครับ ทุกคนดูนะครับนะครับ ตัวนี้นะ หมายความเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ ใช้คล้ายๆกันใช้แบบนี้นะครับ ก็ใช้เป็น IPv6 route นะครับ ก็ใส่อย่างนี้ครับสองตัว อันนี้เป็นด้วย gateway ปลายทางเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น gateway ปลายทางจะเป็น อ่า เป็น IP อะไรสักหนึ่ง AB หนึ่งอย่างเงี้ย ก็ใส่ได้เลยนะครับ นะครับ นี่คือ IP ที่น่าจะจำได้นะครับ อ่า ต่อไปอีกนิดนึงนะครับ ตรงโครงสไลด์นะ double colon หนึ่งนะครับ ตัวนี้เปรียบเทียบกับตัว loopback ตัว loopback เนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชันสี่ก็เป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับถ้าเป็นเวอร์ชันหกเป็นตัวนี้ ผลทดสอบง่ายๆนะ ผมเปิด DOS ขึ้นมานะครับเปิด DOS ขึ้นมานะครับ ปกติเรา ping หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้เป็นการบอกไงบ้างเอ่ยนะครับ เป็นการบอกว่า Windows เราเนี่ย support protocol ที ซี พี ทับ ไอ พี support protocol ไอ ซี เอ็ม พี support IP version สี่โอเคไหมครับ แต่ถ้าผม ping ตัวนี้ นี่คือ IPv6 นะนะครับ คือตัว loopback เหมือนกัน อันนี้ความหมายคือโน้ตบุ๊กผมเนี่ย Windows เจ็ด ผมเนี่ย support IPv6 โอเคไหมครับ เป็นการทดสอบ ที ซี พี ทับ ไอ พี stack นั่นเองนะครับ โอเค เท่านี้ทุกคนก็ได้ความรู้พอสมควรแล้ว ทีนี้ IP ที่ผมจะให้จำเพิ่มก็คือ IP เมื่อกี้ผมบอกว่ามี Unicast Multicast Anycast นะครับ จะมี สี่ ช่วงนี้นะครับ นะครับ Special Address ถ้าเป็นเบอร์สอง ศูนย์ ศูนย์ Mark สามบิต เอฟ สี่ ศูนย์ Mark เจ็ดบิต เอฟ อี แปดสิบ Mark สิบบิต พวกนี้จะเป็นตามลำดับนะครับ Global Unicast Unique Local Unicast Link Local Unicast ถ้าเป็น Multicast จะเป็นเบอร์ เอฟ เอฟ ศูนย์ ศูนย์ Mark แปดบิต ส่วนจำนวนมีอะไรบ้างเนี่ย เอาไว้เป็นครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าการคำนวณ IPv6 คำนวณยังไงนะครับ อ่ะแล้วก่อนที่จะจบไปเนี่ย อีกนิดนึง ผมพูดถึง ดี เอ็น เอส นิดนึงนะครับ ใน ดี เอ็น เอส เนี่ย ต้องเป็น ดี เอ็น เอส ที่ support IPv6 ด้วยนะครับ ดี เอ็น เอส ที่ support IPv6 นะครับ ดี เอ็น เอส ที่ support IPv6 นะครับ นะครับ ดี เอ็น เอส หกสิบสี่ ประมาณนี้นะครับ หกสิบสี่กับสี่สิบหกนี่แหละนะครับ นะครับ จะมี type หนึ่งที่เราต้องรู้จักคือ type aaaa A สี่ตัว จะเป็นการ map ระหว่างชื่อกับ IP version หก IPv6 นั่นเอง ผมยกตัวอย่าง command ให้ดูนะนะครับ อันนี้ถือว่าคนดูคลิปนี้นี่ได้ประโยชน์เต็มๆนะครับ ครับ อ่าผมใช้ nslookup อันนี้แถมให้นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้เนี่ยเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ ผมขอเป็น IP public แล้วกันนะ เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ ผม IP เซิร์ฟเวอร์ของ True จะเป็นที่ สองศูนย์สามจุด หนึ่งสี่สี่ ดอท สองห้าห้าจุดเจ็ดสอง ผมใช้บ่อยๆเพราะใช้ของครูอยู่ นะครับ นะครับอ่าตอนนี้เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะ ผมขอ set type นะครับ เท่ากับ aaaa สี่ ตัว อันนี้ความหมายคือ ผมต้องการเปลี่ยนชื่อ domain name เป็น IP version หก นะครับ ตอนนี้ผมรู้ว่าจะมีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เนี่ยใช้ IP version หก แล้ว เช่น Google นะครับ เห็นไหมครับ ผมได้ IP Google มาเป็น สองสี่ศูนย์สี่ นะครับ colon หกแปดศูนย์ศูนย์ colon สี่ศูนย์หนึ่ง colon แปดศูนย์ห้าก็ double colon หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ อีกสักเว็บหนึ่ง Facebook นะครับ นะครับ ผมได้แล้วสองเว็บเห็นไหมนะครับ แต่เราจะ ping ไม่ได้นะ เพราะว่าเครื่องผมเนี่ยใช้ IP private อยู่นะครับ ออกได้ NAT นะ เราจะ ping IP Public ที่เป็นเวอร์ชันหก ได้ เครื่องเราต้องเป็น Public เวอร์ชันหก เหมือนกันนะครับ ผมจะว่า ping อย่างเงี้ย ping ไม่ได้หรอกนะครับ นะครับ แต่ว่าแต่ทางเราเตอร์เราว่า พี ซี เราใช้ IP version หก เหมือนกันแต่สามารถ ping เป็น IP Public ที่เป็นเวอร์ชันหก ได้ทันที โอเคไหมครับ ก็วันนี้ น่าจะได้ประโยชน์พอสมควรนะครับหลายท่านได้ประโยชน์พอสมควร ก็ไว้พบกัน ในคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็เดี๋ยวเปิดดูอีกรอบหนึ่งนะนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ